อยากทราบเรื่องสวทรงเอครับ นะครับ นะ เอาเลยครับเอาเรื่องสวทรงเอนะฮะสวทรงเอก็เป็นสวคนดัง นะ ซึ่งไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาหรอกเพราะเอ่ยชื่อเขาก็จะฟ้องร้อง ก็มีหลายคนที่โดนฟ้องร้องไปแล้วเพราะไปเอ่ยชื่อเขานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขานะครับ นะก็เป็นที่รู้แล้วกันว่า นะว่าสวที่ว่าเนี่ยก็คือสวสายโจร นะครับส่วนจะเป็นสวคนไหนอะไรก็เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา เอ่ยชื่อก็ถูกดำเนินคดีนะครับเรียกค่าเสียหายอะไรต่างๆนะครับ คือการเป็นสวเนี่ย นะมันจะต้องเป็นคนดีนะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่มาเป็นสวเนี่ยต้องเป็นคนดี คนละยำคนอัปรีจังไรนี่ก็ไม่ควรจะมาเป็นสวจริงไหมครับพี่น้อง นะโจรก็ไม่ควรมาเป็นสว นะผู้ค้ายาเสพติดนะ มือปืนรับจ้าง นะครับนะเจ้าของบ่อนพนันออนไลน์ นักค้าอาวุธสงครามหรือผู้ค้าความตายบุคคลเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะมาเป็นสวหรือสมาชิกวุฒิสภาจริงไหมครับนะคนที่ เลวทรามทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ควรนะครับไม่ควรมาเป็นสวนะครับ จัดไปกรึบไปนะฮะ นะครับนะคนเหล่านี้ไม่ควรจะมาเป็นสมาชิกสภาวุฒิสภา นะคนพวกนี้ควรจะ ลาออกไปหรือไม่ก็ นะปลดออกไป ก็แปลกนะครับสวทรงเอเนี่ยมีพยานหลักฐานค่อนข้าง ชัดเจนหนักจน ตำรวจไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ นะถึงแม้จะมี ข่าวสารทำนองว่าออกหมายจับประมาณ 11 นาฬิกาพอช่วงบ่ายๆประมาณ2ชั่วโมง ก็มีการเพิกถอนหมายจับนะครับแต่ว่า นะครับการเพิกถอนหมายจับนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้กระทำความผิด เพียงแต่ศาลอาจจะมองว่า ไม่มีเหตุที่จะออกหมายจับ นะครับนะถึงแม้ว่าจะมีโทษจำคุกเกิน3ปีตามที่กฎหมายกำหนดแต่อาจจะไม่มีพฤติการหลบหนี นะซึ่งศาลก็สามารถที่จะไม่ออกหมายจับหรือเพิกถอนหมายจับได้อันนั้นก็ว่ากันไป นะเอาละทีละประเด็น นะครับการที่พนักงานสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานจากเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดหรือฝ่ายสืบสวนตำรวจ นะมีพยานหลักฐานเท่าที่ผมทราบมาก็คือว่าจับคนร้ายพ่อค้ายาเสพติดได้มาแล้วก็มีการซัดทอด มายังสวทรงเอนะ ถ้าเกิดคนร้ายที่โดนจับมาเป็นผู้ค้ายาเสพติดนะยอมรับสารภาพว่าตัวเองทำผิดจริง และมีการซัดทอด ไปยังสวทรงเอสมมุติ นะครับ คำซัดทอดของผู้ร่วมกระทำความผิดนั้น แนวคำตัดสินของศาลฎีกาเนี่ยถือว่ามีน้ำหนักน่าเชื่อถือ นะสมมุติว่าจับนายกอไก่ยอมรับว่าค้ายาเสพติดแต่บอกว่านอกจากผมทำผิดแล้ว ยังมีนายสวทรงเออีกหนึ่งคนเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด โดยไม่ได้โยนความผิดให้กับสวถ้าแบบนี้ คำรับสารภาพหรือคำซัดทอดแบบนี้ นะครับ ศาลฎีกาถือว่าเป็นคำซัดทอดที่มีน้ำหนักมีคุณค่าเชิงพิสูจน์ก็สามารถลงโทษได้แต่ถ้าเกิดว่าจับพ่อค้ายาเสพติด นะซัดทอดสวทรงเอแต่ พ่อค้ายาเสพติดไม่ยอมรับสารภาพ ถ้าเป็นกรณีนี้เขาเรียกว่าปัดความรับผิดชอบอันนี้ศาลฎีกาก็จะไม่รับฟังเป็นพยานหลักฐานลงโทษสวทรงเออันนี้เป็นเรื่องสมมุติ นะครับไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเรื่องจริงแล้วก็หมายศาลก็จะมาหาผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับนะครับเพราะว่าการจะกล่าวหาบุคคลอื่นนั้นมันจะต้องมีพยานหลักฐาน ถ้าไม่มีพยานหลักฐานเราพูดไปปุ๊บ เราก็จะได้รับหมายศาลเป็นคดีหมิ่นประมาทและการสู้คดีเนี่ยเป็นเรื่องยาก การกล่าวหาผู้อื่นว่า นะค้ายาเสพติด ฟอกเงินโดยที่ปราศจากพยานหลักฐานเนี่ยเราก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะถึงแม้เราจะมีความเชื่อว่าคนนั้นคนนี้โกงแต่ว่าถ้ามันไม่มีหลักฐานก็กล่าวหาใครไม่ได้เพราะฉะนั้นรายการเราเป็นรายการกฎหมาย จึงให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราอย่าไปเอ่ยชื่อเขา นะ อย่าไปเอ่ยชื่อเขาแต่ว่าเราก็สมมุติกัน นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเดาว่ามันเป็นใครก็คิดอยู่ในใจนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลการสืบสวนนะครับตามที่ผมติดตามข่าวและแหล่งข่าวผมเนี่ยก็คือว่าจับพ่อค้ายามาไอ้คนที่ยอมรับสารภาพซัดทอดสวทรงเอ นะเพราะฉะนั้นคำซัดทอดมันก็มีน้ำหนักน่าเชื่อถือแล้วมาประกอบกับเส้นทางเงิน ระหว่างพ่อค้ายาเสพติดกับสวและยังมีสวโอนไปยังบริษัทอื่นอีก มันก็เลยพัวพันกันไปทั่ว จนไปถึงบางครั้งไปถึงที่ทำการพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่กำลังโด่งดังอยู่ในวันนี้ก็ไม่ต้องบอกว่าพรรคการเมืองไหนถ้าเราเดาไปอีกปุ๊บ เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาเช่าที่มาจากสวทรงเอ โดยที่เขาไม่รู้ว่าสวทรงเอนั้น ได้ไปทำการฟอกเงินหรือว่า ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเขาบอกเขาไม่ทราบ เขาแค่คนเช่าที่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พาดพิงถึง พรรคการเมืองบางพรรคที่ถูกโยงไป นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่กราบเรียนนะครับอย่าไปโยงมั่ว โยงไปโยงมาเดี๋ยวหมายศาลก็จะมาหาเรา ในข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็โดนเรียกค่าเสียหายเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่ารายการนี้ก็จะมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่า คดีสวทรงเอนั้นเป็นคนที่หนึ่ง มีอำนาจเป็นสมาชิกวุฒิสภา เป็นคนมีเงินเป็นคนมีเส้นมีสายมี connection นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีก็จึงไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับขนาดไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับต่อมายังมีการเพิกถอนหมายจับซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้น้อยมากแต่ไม่ได้หมายความว่าเกิดขึ้นไม่ได้ ในฐานะนักกฎหมายขอให้ความรู้ทางกฎหมายแต่ไม่ขอวิจารณ์ศาลเพราะถ้าวิจารณ์ศาลก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกเอาเป็นว่าเราให้ความรู้ทางกฎหมายนะโดยหลักแล้วเมื่อศาลออกหมายจับ นะก็จะไม่ค่อยมีการเพิกถอนหมายจับในฐานะที่ผมเป็นทนายมา38 ปี นะครับส่วนกรณีนี้ศาลจะเพิกถอนหมายจับเพราะเหตุว่าเป็นบุคคลสำคัญ มีถิ่นที่อยู่ชัดเจนไม่หลบหนี ยังไม่สมควรออกหมายจับหรือไม่นั้น อันนี้เราไม่ทราบ เพราะนะอันนี้ผมขออนุญาตไม่วิจารณ์ท่านจะคิดอย่างไรท่านคิดในใจ อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ศาลในสิ่งที่เราไม่มีหลักฐานเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะโดน ทั้งดูหมิ่นเจ้าพนักงานหมิ่นศาล ติดคุก7 ปีละเมิดหน้าศาล6 เดือนหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา2 ปีโทษทัณฑ์มันเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความรู้ว่าเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมีการเพิกถอนหมายจับในเวลา 2-3 ชั่วโมง นะ จะเพิกถอนหมายจับเพราะเหตุเป็นบุคคลสำคัญ พยานหลักฐานไม่เพียงพอหรือ ไม่มีเหตุอันสมควรเพราะว่าเขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรือไม่อย่างไรอันนี้เราไม่ทราบก็เดากันไปมโนกันไป นะครับ คราวนี้สถานการณ์วันนี้ นะเรื่องสวทรงเอเนี่ยคุณโรมรังสีมันก็วันนี้ก็ไปดำเนินการติดตามความคืบหน้าอะไรต่างๆนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอยกย่องคุณโรมรังสีมันที่เป็นคนกล้า อภิปรายในสภาเกี่ยวกับเรื่องสวทรงเอจนได้รับหมายศาลไป นะครับนะจนได้รับหมายศาลไปแต่ผมก็มั่นใจว่าคุณโรมน่าจะนะไม่น่าติดคุกเพราะอะไรเพราะคุณโรมเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจหน้าที่โดยตรง ในการที่จะตรวจสอบการทำงานของข้าราชการนักการเมืองหรือแม้กระทั่งการตรวจสอบสวผมมองว่าคุณโรมน่าจะมีเอกสิทธิ์คุ้มครองและ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะผมเชื่อมั่นว่าคุณโรมนั้น นะน่าจะรอดคุกก็เป็นกำลังใจให้คุณโรมรังสิมันต์พรรคก้าวไกลก็ถือว่าเป็นคนที่มีความกล้า และการอภิปรายไม่ไว้วางการอภิปรายเรื่องสวทรงเอนั้น ของคุณโรมรังสิมันต์นั้น ก็มีพยานหลักฐานมากมายเพียงพอในการที่จะอภิปรายพาดพิงสวทรงเอได้นะครับเพราะนั้นลำพังคุณโรมเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง นะครับไม่น่าเป็นห่วงเพราะมีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับและเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีมูลเหตุอันควรเชื่อว่าสวทรงเอคนนี้นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินเพราะฉะนั้นลำพังสวทรงลำพังคุณโรมรังสิมันต์นั้นไม่น่าจะ มีความผิดอะไรเรื่องหมิ่นประมาทคงไม่ต้องชดใช้100 ล้านต่างๆอันนี้ตัดไปนะครับ